สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้บริการที่จอดรถของสถานี บี ที เอส การเคหะสมุทรปราการค่ะ ถ้าเราขับรถมาถึงบริเวณไม้กั้นแล้วเราจะเจอตู้แบบนี้นะคะ ให้เราทำการสแกนฝ่ามือเพื่อรับบัตร คิว อาร์ Code ขอบอกว่าจอดใกล้ๆหน่อยนะ แล้วบัตรที่ได้มาอย่าทำหายนะ เราจะเอาไปสแกนบน บี ที เอส เพื่อใช้เป็นส่วนลด จะได้บัตรประมาณแบบนี้มานะ และตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเดินนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปแล้วไม่ต้องหันหน้าออกมานะ ตอนนี้เราออกจากลิฟต์แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เป็นทางเดิน เราจะต้องไปสแกนบัตรค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินสแกนบัตรก่อน สแกน คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ สแกน
แม่ลองสแกน
ใช่ไหม
สแกนเรียบร้อย
อ่า สแกนเสร็จแล้ว โอเค ถ้าหากเพื่อนๆลืมสแกนตอนขาไปนะ เราสามารถกลับมาสแกนตอนขากลับได้ เรามาดูบรรยากาศสถานีแรกกัน
นี่ห้านาทีไหมเนี่ย
ยังไม่ถึงค่ะ แต่เขาก็จะต้องจอดรอก่อน
หนึ่งนาทีหรือเปล่า
รอเวลาออก มาแบบโล่ง ทางนี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้ขากลับแล้วนะคะ เรามาฟังเสียง บี ที เอส ประชาสัมพันธ์กันค่ะ โล่งมากๆค่ะ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางเคหะ ขอบคุณค่ะ Next station เคหะ Terminal Station.
ตอนนี้ออกมาจาก บี ที เอส แล้วนะคะ เรามาทางไหนเราก็กลับทางนั้นค่ะ กำลังจะเดินไปลงลิฟต์นะคะ หันหน้าเข้าลิฟต์นะคะ เราก็ไม่ต้องกลับหลังหันนะ อืม ออกจากลิฟต์นะคะ เราก็จะเดินลงมาสแกนบัตร ตู้นี้จะเป็นการจ่ายเป็นเงินสดแบบนี้นะคะ พอเราสแกน คิว อาร์ Code เสร็จแล้วหน้าจอก็จะถามว่าจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเป็นแบบอื่น
สแกน
ให้เราเอานิ้วจิ้มที่เงินสด
เลือกชำระค่าบริการสามสิบบาท
จากนั้น เสียบธนบัตรเข้าไป แต่เวลาเขาทอนมานะคะ ตู้จะทอนเป็นเหรียญทั้งหมดนะคะ รถที่จอดก็ยังอยู่ดีมีสุข อัตราค่าบริการสำหรับผู้ที่ใช้บริการ บี ที เอส สอง ชั่วโมงคิด สิบ บาท เศษชั่วโมงก็จะตัดเป็น สอง ชั่วโมงก็คือ สิบ บาทนะ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมพิมพ์คำถามไว้ได้เลยนะ แล้วเราจะมาตอบให้จ้า จบการรีวิวแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ